YBC Dul คือหนึ่งใน top of rapper มือปืนจากเมืองฟิลลี่ เขาเป็นที่รู้จักในฐานะ Mr. Disrespectful หรือศิลปินที่ไม่เคยให้เกียรติใคร ดูมักยั่วยุศัตรูอย่างเปิดเผย ทั้งการด่าชื่อศัตรูตรงๆในเพลง หรือการที่เขาไปขุดหลุมศพของฝั่งศัตรูแล้วถ่ายวิดีโอลงโซเชียลเพื่อล้อเลียน จนวิดีโอกลายเป็นไวรัล ซึ่งก็ไม่แปลกใจเลย ที่ต่อมาจะมีข่าวออกมาว่าดูถูกยิงเสียชีวิตกลางวันแสกๆ ไม่ถึง 24 ชั่วโมงก่อนดูจะเสียชีวิต ดูเพิ่งไปถ่าย hood vlog ในย่านของเขากับยูทูบเบอร์ชื่อดังแบรนดอนบักกิงแฮมทำให้หลายคนเชื่อว่าวิดีโอนี้อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้ศัตรูรู้ว่าดูอยู่ตรงไหน และรีบไปฆ่าเขา แต่เอาจริงๆ การที่ดูโผล่มาถ่าย vlog ในฟิลลี่ ก็ไม่ต่างอะไรกับการเล่นเกม Russian Roulette อยู่แล้ว YBC Dul มีศัตรูอยู่รอบด้านในเวสต์ฟิลลี่ โดยกลุ่มของ YBC Dul ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ถนน 44 ไปจนถึง 39 มอนทัวร์ ซึ่งพื้นที่นั้นก็เต็มไปด้วยศัตรูที่หมายมั่นตั้งใจจะสังหารดู และทำลายกลุ่ม YBC ให้สิ้นซาก การตายของดูจึงเป็นเหมือนการที่ศัตรูได้ล้มตัวท็อปของอีกฝั่ง และพรรคพวกของดูหลายคนก็เผชิญชะตาไม่ต่างกัน บ้างก็ติดคุก บ้างก็เสียชีวิต วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวความบาดหมาง ที่ทำให้แรปเปอร์ชื่อเสียงอื้อฉาวอย่าง YBC Dul ต้องถูกสังหาร และสถานการณ์ความรุนแรงของหนึ่งในเมืองที่อันตรายที่สุดในอเมริกา และก่อนจะไปกันต่อ คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน Ice Session Jewelry ร้านเพชรที่รวมเครื่องประดับสไตล์แรปเปอร์ ไม่ว่าจะเป็นสร้อย แหวน จี้ custom กำไล ต่างหู งานเนี้ยบ งานฝีมือทุกชิ้น ดีไซน์เฉพาะคุณเท่านั้น ใครที่อยากได้ลุคแบบ Ice Out เท่ ดูหรู ดูแพง เหมือนที่แรปเปอร์ในอเมริกาใส่กัน หรืออยากสั่งทำงาน custom เป็นชื่อ โลโก้ ตัวอักษร Ice Session Jewelry จัดให้ได้หมด สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่ IG @icesession_jewelry เมืองฟิลาเดลเฟียหรือฟิลลี่ เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่อันตรายที่สุดของอเมริกา ปี 2021 คือปีที่มีการยิงกันอย่างบ้าคลั่งเกิดขึ้นในเมืองฟิลลี่ มีคนมากมายตกเป็นเหยื่อของอาวุธปืน มีคดีฆาตกรรมมากกว่า 550 คดีในปีนั้น ฟิลลี่มีอัตราการฆาตกรรมสูงกว่าชิคาโก ทั้งๆที่ฟิลลี่มีประชากรแค่ครึ่งเดียวของชิคาโก แต่ที่น่าตกใจมากกว่าก็คือ ตัวเลขคดีฆาตกรรมในปีนั้นเกิดจากฝีมือของกลุ่ม YBC หรือ Young Black Chaser กลุ่ม YBC ขึ้นชื่อเรื่องการทำให้ตัวเลขคดีฆาตกรรมในเมืองพุ่งสูงขึ้นแบบเฉียบพลัน อัยการของเมืองฟิลลี่ถึงกับเอ่ยชื่อพวกเขาโดยตรง รวมถึงกลุ่มอื่นๆ ที่มีปัญหากับ YBC และบอกว่าเป็นปีศาจของแท้ โดยเฉพาะ YBC Dul คนที่ปากกล้าที่สุด พูดออกสื่อไม่หยุด จนแทบจะเป็นโฆษกของสงครามที่เกิดขึ้น และทั้งหมดนี้ก็คือสิ่งที่พาดูไปสู่จุดจบ เพื่อจะเข้าใจว่าทุกอย่างมันเริ่มขึ้นมาได้ยังไง ต้องย้อนกลับไปตั้งแต่จุดเริ่มต้น ชื่อ YBC เริ่มเป็นที่รู้จักในย่าน 42 และ 43 มันทัวร์ของเวสต์ฟิลลี่ กลุ่ม YBC ก่อตั้งโดยชายที่ชื่อว่า J100 โดยชื่อ Young Bag Chaser มาจากคำว่า Chasing a Bag พวกเขาเลยตั้งชื่อกลุ่มนี้ว่า YBC เพราะพวกเขาขึ้นชื่อเรื่องการหาเงิน หรือการ Chasing a Bag พวกเขาเริ่มสร้างชื่อเสียงในฐานะแก๊ง ด้วยการทำเพลง สร้างรายได้ และหากินในถนน แต่เหตุการณ์หนึ่งในปี 2019 ก็ได้เปลี่ยนเส้นทางของกลุ่ม YBC ไปตลอดกาล จากกลุ่มที่หาเงินกลายเป็นปีศาจเต็มตัว เพราะเพื่อนที่เป็นที่รักของคนในกลุ่มถูกศัตรูยิงตาย ข่าวรายงานว่ามีวัยรุ่นคนหนึ่งถูกยิงตายบนทางเท้าในย่านปาร์คไซด์ของฟิลลี่ บล็อก 4200 ซึ่งตำรวจที่ดูแลคดีนี้ต้องการจะปิดคดีนี้ให้ได้ เลยตั้งเงินรางวัลนำจับเป็นเงินก้อนใหญ่ เพื่อหวังจะให้มีใครสักคนออกมาให้ข้อมูลในคดีนี้ แรงจูงใจในการฆ่ายังไม่แน่ชัด ไม่มีการปล้นทรัพย์ เป็นเพียงอีกหนึ่งเหตุการณ์สังหารโหดของวัยรุ่นในเมือง โดยคนที่ถูกยิงตายมีชื่อว่าโจชัวมันสัน สมาชิกของ YBC ตอนนั้นโจชัวกำลังเดินอยู่ มันดูเหมือนจะเป็นวันปกติในฮูด แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงปืนดังขึ้น ตำรวจบอกว่าในช่วงเวลาของเหตุยิง มีชายผิวดำสวมกางเกงสีน้ำเงิน เสื้อกล้ามสีขาว อายุราวๆ 24-25 ปี ขับดอทแรมสีทอง มาจอดตรงหัวมุมถนน 42 ใกล้จุดที่โจชัวกำลังเดินอยู่ มือปืนลงมาจากรถ แล้ววิ่งไปทางที่โจชัวเดินอยู่ ก่อนจะยิงโจชัว และรีบกลับขึ้นรถ หลบหนีไปทางฝั่งตะวันตกของถนนมันทัว หลังเหตุยิง โจชัวถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลในสภาพวิกฤต จนสุดท้ายก็เสียชีวิตจากบาดแผล หลังนอนรักษาตัวอยู่2 วัน เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลกระทบต่อกลุ่ม YBC เป็นอย่างมาก พวกเขาเลยตั้งชื่อฮูดของตัวเองใหม่ เพื่อเป็นเกียรติแก่โจชัว โดยเรียกว่าโจชัวเวิลด์ นี่แสดงให้เห็นเลยว่าโจชัวเป็นที่รักของคนในกลุ่มมากขนาดไหน และทันทีหลังจากนั้น หลายคนในกลุ่ม YBC ก็มุ่งหน้าหาทางแก้แค้น ซึ่งศัตรูก็อยู่ห่างจากฮูดของพวกเขาไปไม่กี่บล็อก กลุ่ม YBC มีศัตรูอยู่รอบด้านในฝั่งเวสต์ฟิลลี่ศัตรูกลุ่มแรกที่ YBC จ้องจะเอาคืน ก็คือพวกที่มีเอี่ยวกับการตายของโจชัว และการแก้แค้นครั้งนี้ก็เป็นชนวนที่ทำให้เกิดการ crash out ที่บ้าคลั่งที่สุดในเมือง หลังจากสมาชิก YBC โจชัวถูกยิงตาย พวก YBC ก็ไปยิงเด็กชายวัย 19 ปี ที่ชื่อว่าบัดดี้ตาย ซึ่งบัดดี้เป็นเพื่อนของซิดมือปืนจากถนน 39 ที่เป็นศัตรูของ YBC ตอนนั้นบัดดี้กำลังเล่นบาสอยู่ที่สนามเด็กเล่น บนถนน 39 ไม่ไกลจากจุดที่โจชัวถูกฆ่า แต่บัดดี้ไม่ใช่คนแถวนั้น เขามาจากย่าน 62 ขณะที่กำลังเล่นบาสอยู่นั้น จู่ๆ YBC ก็โผล่มา แล้วกระหน่ำยิงใส่บัดดี้เข้าที่ลำตัวและขา หลังจากเหตุยิง บัดดี้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และเสียชีวิตในเวลาต่อมา แม้สนามบาสจะเต็มไปด้วยผู้คน แต่กลับไม่มีใครกล้าออกมาให้การในเหตุการณ์ยิงครั้งนี้เลย ตำรวจบอกเพียงว่าชายคนหนึ่งถูกยิงตายที่สนามบาส เหยื่อถูกยิงหลายนัด ตอนนี้ตำรวจยังไม่พบแรงจูงใจ และยังไม่มีการจับกุมใดๆ และแน่นอนว่า YBC Dul ก็ไม่พลาดที่จะเอาชื่อบัดดี้มาล้อเลียนในเพลงแบบไม่ให้เกียรติ โดยบอกว่ากู smoking on บัดดี้อยู่เป็นประจำ ไม่นานหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์การกราดยิงกันบนถนน 38 ซึ่งทำให้ซิดโดนยิงบาดเจ็บ แต่รอดชีวิตมาได้ แต่สิ่งที่ทำให้ซิดกลายเป็นตัวปัญหาใหญ่ของ YBC คือซิดขึ้นชื่อว่าเป็นมือปืนที่โหดเหี้ยม เหยื่อรายแรกของซิดคือสมาชิก YBC ที่ชื่อว่า BL หรือชื่อจริงบริชชอนฮอล BL ถูกซุ่มยิงในย่านเบลมอนต์เขาถูกกระหน่ำยิงเข้าที่ศีรษะหลายนัด เวลาประมาณ 3 ทุ่มครึ่ง การตายครั้งนี้ทำให้เกิดการล้างแค้นที่หนักยิ่งกว่าเดิม เพราะ YBC พยายามเอาคืนให้พวกพ้อง ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม หลังจากนั้นไม่นาน สมาชิกอีกคนของ YBC ที่ชื่อว่าลิวมูก็ถูกยิงเสียชีวิต พวก YBC เชื่อว่าซิดมีเอี่ยวกับเหตุการณ์ยิงลิวมูด้วย และโชคร้ายสำหรับซิดที่ลิวมูเป็นเพื่อนสนิทกับมือยิงตัวท็อปของ YBC ที่ชื่อว่าเคอร์รี่ ที่ต่อมาเคอร์รี่จะถูกตัดสินจำคุก 80 ปี ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเคอร์รี่ในภายหลัง เมื่อสถานการณ์มันบานปลายถึงขีดสุด ครอบครัวของซิดจึงพาเขาย้ายไปอยู่อีกฟากของเมืองก่อน แต่พอซิดกลับมาในฟิลลี่ ซิดก็ถูกจับ และต่อมาก็ถูกปล่อยตัว จังหวะนี้แหละ พวก YBC จึงดักรอและซุ่มโจมตี ทันทีที่ซิดออกจากสถานีตำรวจ พวก YBC ก็กระหน่ำยิงเข้าไปที่ซิดและคิดว่าฆ่าซิดได้สำเร็จแล้ว แต่ความจริงคือพวก YBC ฆ่าผิดคน ชายอายุ 20 ที่ตายวันนั้นไม่ใช่ซิด ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่บ้าสุดๆ ชายคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลย กลับต้องมาตายอย่างสูญเปล่า นั่นแหละ แต่ถึงจะเป็นแบบนี้ความขัดแย้งก็ยังไม่หยุด พวก YBC รู้ว่าซิดถูกสั่งให้กักบริเวณที่บ้าน จึงบุกไปยิงซิดถึงบ้าน แต่พอถึงเวลายิง พวก YBC กลับยิงเป้าหมายพลาดอีก และคราวนี้มันก็พลาดไปโดนเด็กหญิงวัย6 ขวบ นี่มันแย่มาก เด็กวัย6 ขวบต้องมาตาย เพราะการยิงล้างแค้นของพวกแก๊ง ที่ชีวิตไม่ได้สนใจอะไรใครทั้งนั้น เหตุการณ์นี้ดังไปทั่วประเทศ เพราะเกิดขึ้นกลางวันแสกๆ และเรื่องนี้ก็ทำให้กลุ่ม YBC เสียชื่อเสียงเป็นอย่างมาก ซิดยังพยายามเก็บตัวเงียบ ไม่เคลื่อนไหวสุ่มสี่สุ่มห้า แต่สุดท้ายซิดก็คงรู้ตัวแหละ ว่าตัวเองไม่มีทางรอด เพราะเหตุการณ์มันบานปลายมาถึงขั้นนี้แล้ว พวก YBC จะไม่หยุดตามล่าจนกว่าจะฆ่าซิดได้ และจนแล้วจนรอด พวก YBC ก็หาตัวซิดจนเจอ วันศุกร์ที่ 17 กันยายน ปี 2021 ซิดกำลังนั่งเล่นอยู่กับพ่อที่บ้าน โดยใส่กำไล EM กักบริเวณ แต่แล้วจู่ๆก็มีชายสองคนสวมหน้ากากเดินมาหน้าประตูบ้าน และยิงทะลุประตูหน้าบ้าน กระสุนโดนทั้งซิดและพ่อ ซิดถูกยิงเสียชีวิตตรงนั้นทันที ส่วนพ่อของเขาบาดเจ็บสาหัส ลองนึกภาพ YBC ที่เพิ่งจัดการกับศัตรูตัวฉกาจของพวกเขาได้สำเร็จ ราวกับว่าตอนนี้พวกเขาได้ลบเงามืดที่กดทับมานานออกไปได้ในที่สุด แต่เชื่อหรือไม่ เรื่องนี้กลับไม่ใช่ข่าวใหญ่ที่สุดในคืนนั้น ตำรวจที่อยู่ในพื้นที่ได้ยินเสียงปืน จึงรีบไปดูที่เกิดเหตุ และเจอชายสองคนสวมหน้ากาก หนึ่งในนั้นยืนยิงปะทะกับตำรวจ จนตำรวจเกือบโดนยิงเข้าเต็มๆ ส่วนอีกคนหนีรอดไปได้ แต่จนแล้วจนรอด ตำรวจก็ล้อมจับหนึ่งในคนร้ายได้ ตอนที่มันซ่อนตัวอยู่ใต้รถ และคนที่โดนจับก็คือเคอร์รี่ มือยิงตัวท็อปของ YBC ชายคนนี้ได้ฉายานี้มาเพราะยิงแม่นจัดเหมือนสตีเฟนเคอร์รี่ เรื่องที่บ้ากว่านั้นก็คือ สัปดาห์ก่อนเคอร์รี่เพิ่งถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมไปหมาดๆหนึ่งคดี ทว่าล่าสุดเคอร์รี่ต้องเผชิญข้อหาใหม่ เพราะเคอร์รี่ยิงซิดและพ่อของซิด ซึ่งการถูกจับครั้งนี้ของเคอร์รี่ ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการล่มสลายของกลุ่ม YBC เพราะหลังจากนั้นแก๊งต่างๆในฟิลลี่เริ่มหันมาจับมือกัน เพื่อกำจัดพวก YBC ให้สิ้นซาก วันพฤหัสบดีที่ 11 มีนาคม ปี 2021 เวลาบ่าย 3:04 นาที เกิดเหตุชาย 4 คนยิงกันที่บล็อก 1400 ถนนนอร์ท76 ในฟิลาเดลเฟีย เหยื่อทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด้วยรถส่วนตัว หนึ่งในนั้นคือทาเมียบราวน์หรือที่รู้จักกันในชื่อลิวเมียแรปเปอร์ดาวรุ่งวัย 16 ปี จากนอร์ทฟิลลี่ ลิวเมียนั้นเสียชีวิตเพราะโดนกระหน่ำยิงหลายนัด ลิวเมียสนิทกับสมาชิกแก๊ง39 Street หลายคน และคนที่ฆ่าลิวเมียมีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่ม YBC หลังจากนั้นไม่นานดูและสมาชิกแก๊ง YBC ก็เริ่มแรปด่าลิวเมีย ทั้งในเพลงและโลกโซเชียลมีเดีย ลิวเมียเป็นสมาชิกของแก๊ง O to the 4 ซึ่งกลุ่ม O to the 4 ตัดสินใจร่วมมือกับ 39 Street เพื่อล้างแค้นให้กับลิวเมียโดยเฉพาะ และนี่เป็นปัญหาใหญ่ของ YBC พวก YBC เลยเปิดฉากยิงก่อนซะเลย หนึ่งในเหตุการณ์ที่โหดร้ายที่สุด คือการยิงนาเซียมาร์ก นาเซียไม่ใช่สมาชิกของแก๊งไหนเลย เขาเป็นเพียงผู้บริสุทธิ์ที่ถูกยิง เพราะถูกเข้าใจผิดว่าเป็นศัตรูของ YBC ตอนเกิดเหตุนาเซียเพิ่งกลับจากซ้อมพูดโปรเจกต์เรียนจบ นาเซียไม่มีประวัติพัวพันกับแก๊งหรือความรุนแรง ครอบครัวบอกว่าเขาเป็นเด็กดี ไม่เคยมีเรื่องกับใคร และกำลังจะเป็นคนแรกของครอบครัวที่ได้เข้ามหาวิทยาลัย และแค่ 30 นาทีต่อมา พวก YBC ก็ไปยิงชายอีกคนที่ชื่อว่าคานเยพิสแมน คานเยไม่ได้อยู่แก๊งตรงข้ามของ YBC โดยตรง แต่มีเรื่องส่วนตัวกับฝั่ง YBC คานเยเคยมีเรื่องชกต่อยกับลูกพี่ลูกน้องของสมาชิก YBC และคานเยก็ชนะทำให้อีกฝ่ายเสียหน้าเป็นอย่างมาก การยิงคานเยถูกมองว่าเป็นการล้างแค้นส่วนตัวของสมาชิก YBC และชื่อของคานเยก็กลายเป็นชื่อที่ถูกเอามา diss ซ้ำไปซ้ำมา YBC ยิงสองคนในเวลาอันสั้น ในเวลาไม่ถึงครึ่งชั่วโมง พวกคุณรู้สึกยังไงกันบ้างล่ะ เรื่องนี้มันแสดงให้เห็นถึงความหลงผิดในความรุนแรง การไม่เห็นค่าชีวิตคนอื่น และความเย็นชาของพวกแก๊งที่มองว่าการฆ่าเป็นเรื่องพิสูจน์ตัวเอง ปี 2021 เต็มไปด้วยคดีฆาตกรรม และนี่ก็เป็นอีกครั้งที่ YBC ยิงเด็กที่ไม่เกี่ยวข้องอีกสองราย รายงานระบุว่าเกิดเหตุยิงกันที่เวสต์ฟิลลี่ มีเหยื่อเสียชีวิตสองราย คือเคเจจอห์นสันและทอมมี่เฟลเซีย ระหว่างทางที่เคเจกำลังขับรถ โดยมีทอมมี่นั่งอยู่ข้างๆ จู่ๆมีสมาชิกของ YBC ขับรถตามติด และเริ่มเปิดฉากยิงใส่รถของ KJ จนพรุนไปทั้งคัน ทั้งสองเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ เหตุการณ์นี้ทำให้ชุมชนโดยรอบเกลียดชัง YBC เป็นอย่างมาก เพราะเหยื่อเป็นเด็กนักเรียนดีๆ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับแก๊งใดเลย แต่เป็นเด็กจากย่านใกล้เคียงที่ถูกลูกหลงจากความรุนแรง แต่ในฝั่ง YBC เองกลับมองว่านี่คือการล้างแค้น ฝั่งศัตรูของ YBC เลยมองว่าพวก YBC ล้ำเส้น กลุ่ม O to the 4 56 Street และ 7 Street จึงรวมตัวกันกลายเป็นกลุ่ม CCK หลังจากนั้นไม่นานฝั่ง 39 Street และ 44 Street ก็เข้ามารวมกับ CCK ด้วย นี่เป็นการลุมที่แทบไม่ให้พวก YBC ได้มีทางรอด แม้ YBC พยายามไปจับมือกับกลุ่ม YFA และ PNB เพื่อลดแรงกดดัน แต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย สุดท้ายจุดจบของพวก YBC ก็จะมาถึงอยู่ดี ปี 2021 อาจเป็นปีที่กลุ่ม YBC ทำ scoreboard ไว้สูงสุด แต่หลังจากนั้นเรื่องราวก็เลวร้ายขึ้นไปอีก เมื่อ J100 ผู้ก่อตั้งกลุ่ม YBC ถูกยิงตาย ลูกพี่ลูกน้องแท้ๆของดูอย่างดาเฟนดิ ก็ถูกยิงกลางวันแสกๆ ขณะเดียวกันตำรวจเริ่มกดดันกลุ่ม YBC อย่างหนัก อัยการเขตฟิลลี่ เลลี่คลาสเนอร์ ประกาศชัดว่า YBC คือแก๊งอันดับต้นๆ ที่เขาจะจัดการพร้อมๆกับแก๊งศัตรูอย่าง CCK YBC Dul เองก็เหมือนจะรู้อนาคตของตัวเอง เขาเคยไปออกสัมภาษณ์กับช่อง No Jumper และใช้ชีวิตอยู่ที่ LA อยู่พักใหญ่ เหมือนจะหนีออกจากเมืองฟิลลี่ไปจริงๆ นั่นทำให้หลังปี 2021 จำนวนการฆาตกรรมในเมืองฟิลลี่ก็เริ่มลดลงเรื่อยๆ แต่เดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 YBC Dul กลับตกเป็นข่าวดังอีกครั้ง เมื่อเขาไปขุดหลุมศพของฝั่งศัตรู นี่มันคือสัญญาณอัปมงคล ที่ใครทำแบบนี้ก็มักจะไม่รอดทุกราย
Got no fucking tombstone. I'm gonna dig his fucking dirt up. Hey, yo, where the fuck Kwani at, yo? Kwani, where the fuck you at? Ah! <laughs>
แม้ในช่วงหลัง YBC Dul จะดูเหมือนย้ายไปใช้ชีวิตอยู่ที่อื่น อย่างเช่นไมอามี่หรือ LA หรือการที่เขาโพสต์รูปคู่กับแรปเปอร์คนดัง ใช้ชีวิตห่างไกลจากเมืองฟิลลี่ แต่ในที่สุดจุดจบของ YBC Dul ก็มาถึงจนได้ แค่ 24 ชั่วโมงหลังยูทูบเบอร์ชื่อดังแบรนดอนบักกิงแฮมอัปโหลด vlog ที่ดูพาเดินทัวร์ย่านของเขา โดยในวิดีโอดูถึงกับพูดเองว่า ไม่ว่าผมจะไปที่ไหน ไม่มีใครกล้าเล่นงานผม ผมไม่เคยถูกปล้น ไม่เคยโดนยิงในเมืองนี้ ไม่มีใครกล้าแตะต้อง และไม่ถึง 24 ชั่วโมง หลังจากวิดีโอนั้น ข่าวก็ออกมาว่า YBC Dul ถูกยิงดับในฟิลลี่ วันที่ 23 สิงหาคมปี 2024 เวลาบ่าย 3 โมงครึ่ง ตำรวจได้รับแจ้งเหตุยิงกันที่บล็อก 5500 ชายวัย 25 ปีถูกยิงหลายครั้งที่หน้าอกและมือ โดยเพื่อนได้พาไปส่งโรงพยาบาล แต่สุดท้ายแพทย์ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้ แหล่งข่าวยืนยันว่าผู้ตายคืออับดุลวิก หรือที่รู้จักกันในชื่อ YBC Dul แรปเปอร์ชื่อดังจากเมืองฟิลลี่ สมาชิกแก๊ง Young Black Chaser ดูเหมือนว่าตอนนี้สงครามของ YBC ในเมืองฟิลลี่ได้จบอย่างเป็นทางการแล้ว แต่ในความจริงถึงแก๊ง YBC จะหายไป วงจรของความรุนแรงก็ยังเกิดขึ้นมา ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เหลือไว้เพียงแค่ครอบครัวที่ต้องแบกรับเศษซาก ถึงแม้หลายคนในเรื่องนี้จะทำเรื่องเลวร้ายไว้มากมาย แต่พวกเขาก็มีเรื่องราว มีชีวิตจริง มีเส้นทางที่บ้าคลั่ง ที่ทำให้คนในย่าน หรือแฟนเพลงจะไม่มีวันลืม มันก็น่าคิดเหมือนกัน ยูทูบเบอร์ที่ลงคลิปสัมภาษณ์ YBC Dul เมื่อวันก่อน เกือบได้กลายเป็นเหยื่อไปด้วย เพราะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเพียง 24 ชั่วโมงหลังคลิปถูกโพสต์ ลองคิดดูนะ ถ้ามือปืนบุกมาตอนที่ทีมถ่ายยังทำงานอยู่ตรงนั้น มันจะเป็นยังไง นี่สะท้อนถึงความเสี่ยงของแรปเปอร์และยูทูบเบอร์ที่เข้าไปอยู่ในวงการนี้ วงการที่ขับเคลื่อนด้วยความรุนแรง การฆ่า และการ diss ซึ่งกันและกัน ของแบบนี้มันไม่มีทางอยู่ได้นานหรอก แต่ถ้าจะมองอีกมุม พวกเขาก็เริ่มต้นจากศูนย์ เติบโตมาจากย่านที่ยากจนที่สุด ย่านที่เต็มไปด้วยอาชญากรรม ถึงแม้จะจบแบบพังทั้งแก๊ง แต่พวกเขาก็ได้ทำให้ชื่อเสียงของตัวเองเป็นที่จดจำ อาจไม่ใช่ตำนานในทางที่ดี แต่ก็กลายเป็นตำนานในแบบของพวกเขา